หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
เรามาอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควเป็นสะพานรถไฟสายมรณะเลยนะสมัยใช่ เมื่อก่อนน่ะเขาจะให้คนมาทำมาสร้างสะพานเนี้ยแล้วคนก็เสียชีวิตระหว่างสร้างเยอะเลยเขาเลยเรียกว่าสะพานรถไฟสายมรณะ
แล้วใครจะไปกล้าถ่ายรูป
ใช่ใครจะกล้าเดินข้ามแต่ว่ามีอยู่หนึ่งคนนะรอพวกเราอยู่ที่กลางรถไฟเลยกลางสะพานเลยไปตามหากันไหมว่าคนนั้นคือใครไปดูกันครับ คือใครกันนะ ตรงนี้ยังมีจรวด missile อ่ะ เนี่ยตรงนี้เหมือนระเบิดเลยเป็นระเบิดจากประเทศญี่ปุ่นนี่เห็นไหม หนึ่งไม้หมอนก็คือหนึ่งชีวิต โหทุกคนไม้หมอนคืออันนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือไม้หมอนเขาสันนิษฐานว่าจะมีผู้เสียชีวิตจากการสร้างทางรถไฟอันเนี้ยจำนวนเท่ากับไม้หมอนนี้เลย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในนะครับ ระมัดระวังด้วยนะครับ เห็นไหมตรงนี้เขาจะทำจากเหล็กครับทุกคน แม่น้ำแควที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ น้องบิงน้องไบร์ทมองหาคนที่เรารู้จักหนึ่งคนด้วยนะ เร็วๆตามหาเราต้องตามหาเพื่อนเรา เพื่อนเรามีอยู่หนึ่งคนมาหลงทางอยู่ที่นี่หรือว่ามาแอบพวกเราก็ไม่รู้ ตอนนี้นะครับรถไฟยังไม่มานะครับ มาแล้วครับเจอยัง เจอคนรู้จักยัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยไบร์ทไบร์ทไบร์ทระวังนะ ตรงนี้มันเป็นรางแบบสองชั้นเลยดูสิมันมีรางสองชั้นนะเอ้า พี่เบส มาอยู่นี่ได้ไง ตรงไหนตรงไหนตรงไหนเป็นที่หลบตรงนี้เหรอเข้าไปครับเข้าไปเดี๋ยวรถไฟมาแล้ว นี่ทุกคนรถไฟคันจริงเดี๋ยวเราไปทางนี้ รถไฟคันที่ระเบิดอ่ะเขาเอามาตั้งไว้ที่นี่เลยนะ ใช่ ไม่รู้ว่ารถไฟมันจะเหล็กมันจะพังหรือเปล่าเพราะมันเก่ามาก
ขึ้นสนิม
ใช่ต้องขึ้นสนิมแล้วแน่ๆนั่นไงนั่นไงเจอแล้วมันมีทางขึ้นไหม วิ่งไปดูสิอุ้ยมีทางขึ้นอยู่ตรงนี้ ใช่ไปค่อยๆขึ้นครับ ค่อยๆนะค่อยๆเพราะว่ามันเก่ามาก โหเหมือนมันอยู่ในป่าเลยเนาะ ดูสิดูทางเดินที่เราเดินสิ โอ้ โหเก่ามากด้วย
สนิมแล้ว
ใช่เป็นสนิมแดงหมดแล้ว
มีมอสขึ้นด้วย
มีต้นไม้ขึ้นบนรถไฟเลยอะมีมอสขึ้นบนรถไฟเต็มเลย
พ่อยังมีมุมเป็นรูปเป็นร่างเลย
โอ้มีใยแมงมุมด้วย
มาหน้าพ่อ
นี่ตรงนี้ก็มี
หูยายแมงมุมเป็น้แบบรูปร่าง
โอ อุ้ยแล้วทุกคนที่คันใหญ่เหมือนกันนะโหแล้วดูล้อสิล้อเขายังอยู่เหมือนเดิมเลยนะ อุ้ยจอมปลวกขึ้นตรงรถไฟ นี่ไงทุกคนมีธงชาติไทยกับธงชาติออสเตรเลียโหดูล้อเขาสิ โหดูข้างล่างสิมันเก่ามากเลยเนอะบิงไบ
ไปยังไงยาวมาก
ขึ้นไม่ได้หรอกเพราะมันเก่ามากอันนี้นะครับเป็นรถไฟที่ใช้ถ่านด้วยนะเขาจะใช้ถ่านใช้ฟืนใส่เข้าไปในเครื่องแล้วตรงนี้เอาไว้บรรทุกเสบียง เนี่ยตรงนี้ไว้บรรทุกเสบียงเดี๋ยวพ่อขออนุญาตนะครับขอขึ้นไปดูนะครับ โอ้นี่พ่อแบงค์ขึ้นมาแล้ว ข้างบนนี้มันเอาไว้บรรทุกเสบียงจริงๆด้วยแล้วตรงนั้นนะครับเป็นหัวรถจักรครับตรงนี้เอาไว้ใส่ฟืนเข้าไปเห็นรูกลมไหมครับรูนี้แหละใส่ฟืนเข้าไปแล้วก็จุดไฟแล้วจะกลายเป็นแรงดันทำให้ใบพัดหมุนแล้วก็ล้อรถไฟหมุนโอเคบิงเดี๋ยวพ่อแบงค์จะให้บิงขึ้นไปดูนะ
ต้องขึ้นไปด้วย
อุ้ยน้องบิงเราได้มาเห็นใกล้ๆแล้ว อันนี้เป็นเครื่องยนต์เก่าโอ้ที่ใส่ฟืนใส่ไฟเข้าไปข้างในเนี้ยแล้วเราก็ปิดประตูตรงนี้ก็เป็นเปิดแก๊สแรงดันตรงนี้ก็เป็นเปิดพลังแรงดันเปิดใบพัดให้หมุนแล้วตรงนี้เป็นโยกปิดเปิดนะครับ โอ้
มีไอ้มุมเป็นรูปเป็นร่างด้วย
โหดูใยแมงมุมอันนี้สิ เป็นรูปเป็นร่างเลยอะ
ทุกคนอาจจะมองไม่ค่อยเห็น
แล้วตรงนี้ เอาไว้วางฟืนมั้ง
ฮ่า
อุ้ยมอสขึ้นเลย มีต้นไม้ขึ้นด้วยโอ้ อุ้ยทุกคน ตรงนี้โรงพยาบาล ดูสิโรงพยาบาลสมัยโบราณเป็นแบบนี้เลย โอ้แล้วอันนั้นเป็นเตียงผู้ป่วยดูสิบิงอย่าไปจับนะอ๋ออันนั้นเป็นขวดน้ำเกลือดูสิ ขวดน้ำเกลือเตียงผู้ป่วยโอ้ อันนี้เป็นที่บดยา โอ้ทุกคนอันนี้เป็นที่ใส่ยาบดยาทำจากไม้ไผ่ ดูสิอันนี้เป็นหมอนของผู้ป่วย โอ้บิงออกดีกว่าเร็ว ออก โอ้แล้วตรงนี้เป็นไม้เทียมเอาไว้สำหรับคนที่ขาหัก อันนี้เป็นขาทุกคนขาเทียมถ้าใครขาหักก็ต้องเอาขามาสวมอันนี้ โอ้
แล้วก็
ขาเทียมสมัยโบราณ
อันนี้เอาไว้แบบให้เดิน
ใช่นี่อันนี้คือภาพวาดนะไบร์ท เขาวาดไว้แล้วก็เลยทำมาเป็นแบบนี้ให้ดู
อ๋อใช่
ห้องผ่าตัด ค่ายโรงพยาบาลช่องไก่แล้วเด็กๆรู้ไหมทำไมเขาต้องมีตะข่าย เพราะว่าผู้ป่วยอ่ะเขาห้ามโดนแมลงไงห้ามโดนแมลงห้ามโดนฝุ่นอะไรเขาก็เลยมีตะข่ายแบบนี้แหละนู่นตรงนู้นก็มีเตียงเหรออันนี้เตียงของคนขาหักแขนหักนี่ไงไบร์ท เขามีวาดรูปไว้ด้วยว่าต้องทำยังไงให้กลายเป็นเฟือกขาหัก
คือมันจะมีอยู่สองฝั่งฝั่ง พันธมิตรก็คืออเมริกา อังกฤษแล้วก็โซเวียต แต่ปัจจุบันเป็นรัสเซีย แล้วก็ฝรั่งเศส ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีเยอรมันญี่ปุ่น แล้วก็ อิตาลี
ใช่ ตรงนี้นะครับทางเข้านะครับ จะมีทหารนักรบเซอร์เอ็ดเวิร์ดอ๋อทุกคน คนนี้เป็นคนบันทึก คนนี้แหละที่เป็นคนรวบรวมข้อมูลสมัยโบราณเซอร์เอ็ดเวิร์ดเนี่ย เป็นคนจากประเทศออสเตรเลีย นี่ครับ ท่านเซอร์เอ็ดเวิร์ดเป็นผู้ที่เรารักและศรัทธาที่หนึ่งของโลกและครอบครัวโอ้โหดูสิรูปปั้นโบราณ เราไปดูข้างในสิข้างในมีอะไรโหพิพิธภัณฑ์ที่นี่เก่าโบราณจริงๆโหนี่เป็นแผนที่ ต่างๆ นี่ไงครับทุกคนที่นี่นะครับโฮมพุเตยได้รับเกียรตินะครับ เป็นเกียรตินะครับ จากประชาชนรัฐบาลออสเตรเลียด้วย โอ้มีประวัติเนี่ย ดูสิเมื่อก่อนเขาเขียนแผนที่กันแบบนี้เลยนะ เนี่ยเขาทำแผนที่จังหวัดกาญจนบุรีไว้แบบนี้เลย อันนี้คือการผ่าตัดครั้งแรกหรือเปล่า นี่ไง เขาบอกว่าเรื่องราวระหว่าง3คนทางรถไฟสายมรณะ ไทยถึงพม่า เห็นไหม ท่านที่หนึ่งเป็นแพทย์ผ่าตัดชาวออสเตรเลีย อันนี้เป็นทหารปืนใหญ่ อันนี้เป็นพ่อค้าชาวไทย เนี่ย3คนเนี้ย เขาผ่าตัดสายตาข้างในนั้นอ่ะ ข้างในนั้นมีอะไรอีก โอ้อุ้ย ดูในตู้นี้สิ
ข้างบนอ่ะ
เนี่ยเหรอ ใช่ มีรูปจิงโจ้ด้วย น่ากลัวมากเลยในเนี้ย โอ้นี่ไง อันนี้คือแผนที่ที่เขาทำไว้
อุ้ย
อันนี้คือแผนที่รถไฟสายมรณะ คือรถไฟที่ข้ามสะพานแม่น้ำแควอ่ะ ไหนเออใช่เขาเล่นการแสดงอะไรกันอยู่ไม่รู้เนี่ย อันนี้นะครับเป็นของเก่าของจริงเลยนะ ที่ขุดได้จากใต้ดิน ดูสิ อันนี้เป็นโซ่ของจริงที่ขุดได้จากใต้ดิน อันนี้เนี่ยอันนี้เป็นของที่ไว้สำหรับทำทางรถไฟ เนี่ยเหล็กทำทางรถไฟ
มีอยากแย่งน้ำมันไปข้างในด้วย
ใช่ โอ้นี่ก็เหล็กรถไฟเต็มเลย
อุ้ย
นี่อันนี้ค้อนสำหรับตอกรถไฟ บิงบายบิงบายมาดูใยแมงมุมเนี่ย ใยแมงมุมอันนี้แบบสมบูรณ์มากเลย แต่ว่าระวังนะ อย่าให้เขากัดนะ จะกลายเป็นสไปเดอร์แมนเลยนะ ห้ามโดนกัดนะ
ดูสิ
มา
ใส่อันเลยเสร็จแล้ว
ดูใกล้ๆ ใช่ นี่มาดูใกล้ๆเขากำลังถักใยอีกอ่ะ เหมือนเขากำลังชักใยอีก โอ้โอ้ติดเลย ติดเลย ติดนิ้วเลย ถ้าไปโดนอ่ะงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนดีกว่า
ฝากเพื่อนๆ
กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะ
ตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย